สวัสดีครับลง8 VP นะท่านผู้ชมก็อยู่กับ38โกนะครับท่านผู้ชมตามในที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยก็เปิดนี้นะครับท่านผู้ชมจัดไปที่น้ำเงินนะ 2K เปิดหนึ่งกับห้าครับเราแค่หนึ่งนะรอดไหมโอ้โห8หลังเลยเขาเราบอดด้วยนะนั่นะ่นะ เปิดแรกเราโดนนะครับท่านผู้ชมเปิดแรกเอาเรื่องครับเปิดแรกเราโดนเลยทีนี้ สี่เคกับไม้ที่สองต้องมาสักเปิดแล้วมั้งท่านผู้ชมจังหวะนี้มาปะสี่ครับเขาหนึ่งนะ โอ้โหเจอ9หลังอีกมีคิดีเจอ8หลังตอนนี้เจอ9หลังครับน้ำเงินทุกเปิดไม่มาเลยเ,เนี่ยท่านผู้ชมเกินไปอยว่าจยเป็นแดงสองน้ำเงินสองไม่ใช่ทำแม่งทำแม่งต่อขาแดงมาอีกนะยุ่งเลยเนี่ยครับท่านผู้ชม เอ้กาวแปดด้วยเอาเรื่องว่ะนำเงินอีกทีเลยแล้วกันมันก็ต้องทีอะท่านผู้ชมมาปะ เจ็ดกับแปดหมดเลยทีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่ฮิปหน้าครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ